ที่รัก
จ้ะ
แม่ ที่รักจ๋า
จ้า
ดูนะ
จ้า
ในมือไม่มีอะไร
จ้า
แต่ในใจมีเธอ
แหมพี่อะว่าอะไรยังเขินนะเนี่ยหนูเขินนะพี่รู้ไหมเนี่ย
เขินแล้ว
ไม่เชฟ
เขินแล้วเขินแล้วเขินแล้ว
ไม่เขินเหรอ
เขิน
ไอ้วันหลังเนี่ย เออ
จ้า
ลองเอามือจับที่หัวสิ
จ้าพี่
จะได้รู้ว่ามีผมไง
แหมพี่อะพูดอะไรหนูเขินหมดเลยเนี่ยพี่อะ
เขินเขินใหญ่เลย
สงสัยต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบมั้ง ที่รัก
จ้า
บอกตรงๆเลยไม่อ้อมค้อมเลยนะ
จ้า
จริงๆเลยอ่ะ
จ้า
กูตด
นั่งนั่งนั่ง
มีเสียงด้วย
จ้าพี่ พี่มานี่ดิ
นะ
หนูก็พูดตรงๆเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาพร้อมนะ
จ้า
หนูขี้
มีแพมเพิร์สติดบ้างไหมเนี่ย วิ่งงามไส้โตกูอีกมาเกี่ยวกันดีกว่าที่รักจ๋า
ได้จ้ะ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ได้จ้ะ
สันเสร็จ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
เชฟปะ
โอ้ยยังป้าไหว
ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบถึงตรงไหน ใจบอกมาเถอะนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้า สวยระดับห้าดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้ากับฉัน
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมือ
เดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อตมันมีเมียอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อตมันมีเมียอย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวไฟช็อต
บ้านของพี่ไฟช็อตไฟ โอ้ตายแล้วบ้านไฟช็อต
มึงว่าไฟช็อตอะไรกับบ้านกูเนี่ยฮะ
ที่ไผ่แล้วก็ไหม้อะไรข้างบ้านกูล่ะ
เอาแล้วมึงว่าไฟช็อตอะไรกับบ้านกูล่ะบ้านกูไฟช็อตคนเดียวไม่ต้องไฟช็อต
จะไปทำไมก็ไฟใครอ่ะ
แล้วมึงจะเสียกูทำไมเสียกูทำไม
เฮ้ย ฮะ มึงมีองค์ปะเนี่ย เฮ้ยเสียงใคร ฮะ จบได้ ไอ้ที่